เปิดกฎอายุนักกีฬาตอบดราม่า เอ็มม่า และวันครูถูกตัดชื่ออดลุยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบหก กลายเป็นประเด็นร้อนหลังสโมสรอ่างทอง โพสต์ตัดพ้อจำใจตัดชื่อดาวรุ่งความหวังใหม่ของไทยที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก ในทีมชุดลุยศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบหก เพราะติดกฎโควต้าอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ซึ่งส่งได้ไม่เกิน สาม คนต่อทีม ขณะที่แฟนๆเสียงแตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งบอกว่ากฎต้องเป็นกฎสโมสรต้องเป๊ะเรื่องเอกสาร ส่วนอีกฝั่งซึ่งเห็นต่างมองว่ากฎควรยืดหยุ่นเพื่อสร้างโอกาสให้เด็กสูงไปเวทีระดับโลก ความคิดเห็นนี้บอกว่าจริงๆลีกใหญ่ไม่ควรจำกัดเรื่องอายุเลย นักกีฬาจะเสียโอกาสการก้าวหน้าและพัฒนาตัวเอง ลีกอาชีพเปรียบเสมือนการจ้างงานในรูปแบบหนึ่งเพียงแต่ว่าเราอยู่ในกรอบและการดูแลของสมาคมที่ควรตั้งใหม่ให้ปรับเข้าและยืดหยุ่นในบางเรื่องได้ ควรยกเลิกกฎอายุได้แล้ว เด็กที่มีความสามารถควรต่อยอดและพัฒนา ไม่งั้นเด็กจะกล้าเล่นกับนักกีฬารุ่นพี่ได้ยังไง ประเทศเรานักกีฬาอาชีพเหลือน้อยมาก ทีมชาติออกไปเล่นต่างแดนกันหมด การดันเด็กสูงเข้ามาเล่นในลีกเหมือนเปิดโอกาสให้ได้ลองสนามจริงและได้เล่นกับผู้เล่นต่างชาติ และนักกีฬาผู้มีประสบการณ์ได้ต่อยอดความสามารถต่อไปได้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าก็มองสองมุม อย่างที่แอดบอกเลย มุมแรกก็คือทางสโมสรต้องเช็คอ่านกฎระเบียบให้ดี ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือควรให้โอกาสหรือเพิ่มโควต้าต่ำกว่า สิบแปด มากกว่า สาม คน แล้วจะพัฒนาได้อย่างไรกับกฎแบบนี้ กฎก็คือกฎครั้งหน้าจะได้รอบคอบและเป็นแบบอย่าง ไม่อย่างนั้นก็จะมีครั้งที่สอง สาม และสี่ เพราะมีหลายทีมเลยต้องมีกฎร่วมกัน ขอชื่นชมทีมที่พร้อมและทีมงานมืออาชีพ เข้าใจผิดเรื่องอะไร การจะอนุโลมอะไรก็ต้องดูว่าผิดกฎกติกาหรือเปล่า สนับสนุนเด็กๆ แต่ไม่ใช่ว่าการสนับสนุนแล้วต้องทำลายกฎ ไม่เสริมสร้างประสบการณ์เล่นวอลเลย์บอลตอนนี้ให้กับเด็กและเยาวชน เพื่ออาจจะช่วยรอดตกชั้น วี เอ็น แอล หรือจะรอให้ตกชั้นก่อนค่อยสร้างเด็กใหม่ ยังไม่ต้องเร่งรีบสร้างกันขนาดนั้น เอาแค่รายการถ้วยรายการโรงเรียนก็เยอะแยะแล้ว ควรต้องฝึกการเคารพกฎระเบียบกันก่อนตั้งแต่เด็กครั้งหน้าจะได้มีความรอบคอบมากขึ้น ถ้าอยู่อย่างไทยอาลุ่มอล่วยกันแล้วไประดับโลกโอลิมปิกจะเป็นอย่างไร กฎกติกาน่าจะเป็นเรื่องที่ทีมต้องศึกษาให้เข้าใจก่อน การจะต้องเปลี่ยนกฎหรืออนุโลมให้เข้ากับทีมที่ไม่ศึกษากฎระเบียบกติกา มันก็แปลกๆอยู่นะครับ เป็นเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี ตามกฎหมายทำงานไม่ได้นะ นายจ้างก็จะมีความผิดด้วย ถ้าใช้แรงงานเด็กจะมาอนุโลมได้อย่างไร คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ